มาทำไมมาทำไม มาทำไมมามวนเด้อ มาทำไมมามวนเด้อ
ผ่านไปแล้วสำหรับครึ่งไตรมาสแรกของปีที่เต็มไปด้วยการปรับตัวของคนไทยในหลายๆด้าน อาทิ ปากท้อง เงินได้ เงินเก็บ หรือแม้แต่เงินออม ที่ดูแล้วความรู้สึกจะออกไปในทางเดียวกัน คือกำลังซื้อยังชะลอตัว และยังไม่เกิดความเชื่อมั่นกับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจอย่างเต็มที่
ก็ติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะ
ก็มีบ้าง
ก็ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
ไม่ค่อยได้รับชมเลยอะค่ะ
ได้รับชมบ้างครับ
ก็พอได้ดูบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้เยอะอะไร
ไม่ค่อยได้ชมเท่าไหร่อะค่ะ
นี่คือบางส่วนของเสียงคนเมืองกรุงที่น่าจะสะท้อนมุมมองการสนใจในการลงทุน ความเป็นอยู่ การบริหารจัดการเงินทอง หรือการหาข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุน แต่หากอยากจะทราบความเป็นไปต่อเรื่องต่างๆเหล่านี้ จากประชากรกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ก็คงต้องอ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากอีสานโพลโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุทินเวียนวิวัฒน์เปิดเผยผลสำรวจเรื่องพฤติกรรมทางการเงินของชาวอีสาน ซึ่งพบว่าพฤติกรรมทางการเงินของคนอีสานที่ต้องปรับปรุงตัว เพื่อทำให้สุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้นนั้น ได้แก่ การวางแผนการออมเงินเพื่อใช้ในวัยเกษียณ ออมเงินอย่างสม่ำเสมอ ทำบัญชีครัวเรือน ไม่กู้ยืมหากมีรายรับไม่พอผ่อนจ่าย และลดการซื้อหวย นอกจากนี้ยังพบว่าแม้คนอีสานจะมีสัดส่วนหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในประเทศ แต่ครัวเรือนคนอีสานส่วนใหญ่ไม่ได้พึ่งเงินกู้นอกระบบเป็นหลัก เมื่อสอบถามถึงพฤติกรรมทางการเงินของกลุ่มตัวอย่าง 12 ข้อ และประมวลผลการวิเคราะห์ก็จะเป็นดังนี้
คือหลักๆเลยก็คือออมกับแบงก์อะค่ะ
ก็มีแบบฝากธนาคารไว้ส่วนหนึ่งครับ
อันไหนที่เอามาใช้ก็เอามาใช้ส่วนที่แบ่งก็เข้าแบงก์ไป
ส่วนไหนไม่จำเป็นก็ใช้จ่ายน้อยลง
ฝากธนาคารซื้อประกัน
ก็มีออมทั้งในส่วนของที่เป็น LTF และ IMF นะครับ แล้วก็มีการลงทุนในส่วนของหุ้นบ้าง รวมถึงออมทรัพย์ทั่วไปครับ
พี่มีฝากประจำอะค่ะ
เราก็จะมีการออมเงินของที่ทำงานนะคะ สหกรณ์ส่งเป็นรายเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ในส่วนของพี่เนี่ยก็จะออมในส่วนของการเล่นหุ้น
เผื่อว่าติดขัดอะไรปัญหาอะไรก็ดึงมาใช้ได้ครับ
สำหรับประชาชนกรุงเทพนั้นบางส่วนก็มีพฤติกรรมการเงินและออมเงินที่น่าสนใจ คือมีการวางแผนการออมบ้าง หากเทียบกับคนอีสานก็จะถือว่าชาวอีสานตามผลโพลยังจัดอยู่ในกลุ่มคะแนนต่ำ คือต่ำกว่า 60 ซึ่งควรจะมีการปรับปรุงพฤติกรรมดังกล่าว ได้แก่การวางแผนออมเงินเพื่อใช้ในวัยเกษียณ การออมเงินสม่ำเสมอ รับผิดชอบตัดสินใจในการเงินของครัวเรือนและทำบัญชีครัวเรือน ไม่กู้ยืมเงินหากมีรายรับไม่พอผ่อนจ่าย ไม่ชอบซื้อหวยใต้ดิน
เรื่องหุ้นเหรอครับ ผมก็เล่นอยู่แล้วด้วยครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกหุ้นอะไรอย่างเงี้ยด้วย
สนใจนะคะ แต่ว่ายอมรับว่าตัวเองไม่เก่ง
สำหรับความสนใจต่อข่าวเศรษฐกิจที่เกี่ยวกับตลาดหุ้น กลุ่มตัวอย่างกว่าร้อยละ 51.7 ระบุว่าไม่สนใจเลย รองลงมาร้อยละ 45.6 ระบุว่าสนใจเล็กน้อย มีเพียงร้อยละ 2.7 ที่ระบุว่าสนใจมาก โดยคนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลจะมีสัดส่วนที่สนใจข่าวตลาดหุ้นอย่างมาก มากกว่าคนที่อยู่นอกเขตเทศบาล
ไม่มีเงินขนาดนั้นนะคะ
อืมไม่อะค่ะ
เรื่องหุ้นก็ดีก็ไม่หนักไม่อะไรมากเพียงแต่เราติดตามความเคลื่อนไหวของมันว่าจะไปทิศทางไหน
อีสานโพลได้สอบถามต่อว่าท่านมีบัญชีการลงทุนในตลาดหุ้นหรือไม่ กลุ่มตัวอย่างกว่าร้อยละ 80.0 ระบุว่าไม่มีและไม่สนใจลงทุน ร้อยละ 16.0 ระบุว่าไม่มีแต่มีแนวโน้มจะลงทุน ร้อยละ 4.0 ระบุว่ามีบัญชีลงทุนในตลาดหุ้น รวมถึงกรณีที่ไม่มีบัญชีแต่ฝากคนอื่นลงทุน เช่นคู่สมรสเล่นบัญชีเดียวกัน หรือญาติพี่น้องฝากลงทุนผ่านผู้ที่มีบัญชีสำหรับเหตุผลที่กลุ่มตัวอย่างยังไม่คิดที่จะลงทุนในตลาดหุ้น อันดับ 1 ร้อยละ 39.3 ระบุว่าเงินมีไม่มาก รองลงมาร้อยละ 24.4 ระบุว่ากลัวขาดทุน ร้อยละ 18.8 ไม่มีเวลาศึกษา ร้อยละ 14.1 ระบุว่าลงทุนอย่างอื่นได้ผลตอบแทนดีกว่า และอีกร้อยละ 3.4 มีความเห็นอื่นๆที่คิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวไม่ค่อยรู้จักและไม่ทราบรายละเอียด
มันก็เป็นการลงทุนที่ดีอย่างหนึ่งนะ ตอนนี้ที่พี่ซื้อไว้ก็จะมีในหุ้นของ True เอง หุ้นพลังงานนี้กำลังคิดตัดสินใจ แล้วก็หุ้นเกี่ยวกับเรื่องอาหารของ CPF อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลงทุนกระแสข่าวด้านเศรษฐกิจก็เป็นส่วนหนึ่งในการประกอบการตัดสินใจได้อย่างดีมาก
ก็ทางเว็บไซต์ครับอินเทอร์เน็ตเลย แล้วก็ ดูตามโพสต์กระทู้อะไรพวกเนี้ยครับ
จากทีวีนี่แหละค่ะแล้วก็บางทีก็จากหนังสือพิมพ์ Daily News อะไรพวกนี้ค่ะหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วๆไปหรือไม่ก็จากแบงก์เวลาไปที่แบงก์เขาจะพนักงานจะเสนอมาว่ามีตัวนี้เข้ามาตัวนี้เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อีสานโพลได้สอบถามถึงจำนวนเงินออมว่าท่านมีเงินออมในธนาคารบ้างหรือไม่ กลุ่มตัวอย่างกว่าร้อยละ 46.4 ระบุว่ามีเงินออมอยู่บ้างแต่มีน้อยกว่า 50,000 บาท รองลงมาคือร้อยละ 20.9 ระบุว่าไม่มีเงินออมเลย ร้อยละ 16.4 มีเงินออมระหว่าง 50,000 ถึง 99,999 บาท ร้อยละ 10.5 มีเงินออมระหว่าง 100,000 ถึง 199,999 บาท ร้อยละ 3.3 มีเงินออมอยู่ระหว่าง 200,000 ถึง 499,999 บาท ร้อยละ 1.5 มีเงินออมระหว่าง 500,000 ถึง 999,999 บาท และร้อยละ 1.0 มีเงินออมตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไป ท้ายที่สุดอีสานโพลได้สอบถามว่าท่านมีเงินท่านจะนำเงินไปลงทุนให้งอกเงยด้วยวิธีการใดมากที่สุดอันดับ1 44.1% ระบุว่าจะนำเงินไปลงทุนค้าขายหรือธุรกิจรองลงมา 37.3% จะนำเงินไปฝากธนาคาร 8.8% จะนำเงินไปลงทุนด้วยการเก็งกำไรอสังหาริมทรัพย์ 4.1% จะนำเงินไปปล่อยกู้และ 3.4% จะนำเงินไปลงทุนด้วยวิธีอื่นเช่นซื้อทองซื้อสัตว์มาเลี้ยงและ 2.4% จะนำเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นนอกจากนี้คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นในนามอีสานโพลยังได้ทำบทสำรวจบ้านและวิถีชีวิตคนอีสานพบว่าคนอีสานส่วนใหญ่กว่า1 ใน 4 อาศัยอยู่นอกจังหวัดตามที่แจ้งในทะเบียนบ้านขนาดครัวเรือนเฉลี่ยอยู่ที่ 4 คนเกิน 90% ของครัวเรือนทั้งหมดมีโทรศัพท์มือถือทีวีมอเตอร์ไซค์และตู้เย็นแล้วซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับครัวเรือนอีสาน
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มี Facebook ครับที่ก็เข้ามาช่วยได้เยอะพอสมควรเพราะว่ามันจะมีหน้าเพจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนต่างๆนะครับ
ส่วนหนึ่งจะมีเด็กที่มอนิเตอร์ให้อยู่แล้วส่วนหนึ่งว่าหุ้นตัวไหนมันจะเป็นยังไง
อันหนึ่งข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่างมีความเชื่อมั่นในการพยากรณ์ 99% และคลาดเคลื่อนได้บวกลบ 4% ประกอบไปด้วยเพศหญิง 52.0% เพศชาย 48.0% ส่วนใหญ่อายุ 36-45 ปี ส่วนระดับการศึกษาส่วนใหญ่จบการศึกษาระดับประถมศึกษาหรือต่ำกว่า 39.9% รองลงมาปริญญาตรี มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ปวช อนุปริญญา ปวส ปริญญาโท หรือสูงกว่า ส่วนด้านอาชีพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร 38.8% รองลงมารับจ้างทั่วไป ใช้แรงงาน อาชีพค้าขายและอื่นๆ ด้านรายได้เฉลี่ยต่อเดือนส่วนใหญ่อยู่ที่ 5,100 ถึง 10,000 บาท 32.3% รองลงมามีรายได้ไม่เกิน 5,000 บาท 20.7% และอีกหลายระดับรายได้เป็นต้น